ด้วยการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในยุคปัจจุบันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราอยู่ในบ้านเองก็ในครอบครัวนะคะก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้วก็ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นดังนั้นนะคะการเข้าใช้บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตธุรกิจออนไลน์ก็จะต้องมีการตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วย speed ที่เร็วขึ้นค่ะ
True Online เปิดแพ็กเกจใหม่ยิ้มยกบ้าน แพ็กเกจสุดคุ้มด้วยความเร็ว สิบแปด เมกะไบต์เพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับฟรีเครื่องโทรศัพท์บ้านไร้สายและค่าโทร สองร้อย บาท โทรได้ทุกเครือข่ายทั่วไทยทุกเดือน หัวหน้าสายงานการพาณิชย์และพัฒนาธุรกิจ True Online บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน นายมนัส มานะวุฒิเวชกล่าวว่า ปีที่ผ่านมาตลาดบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตของไทยเติบโตขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าปีนี้จะเติบโตในสัดส่วนเดียวกับปีที่ผ่านมา ซึ่ง True Online ตั้งเป้ามีส่วนแบ่งการตลาดครึ่งหนึ่งของสัดส่วนดังกล่าว โดยยึดกลยุทธ์การเสนอบริการที่มีเทคโนโลยีทันสมัย ราคาคุ้มค่าแก่ผู้บริโภค จึงเชื่อว่าจะทำให้สามารถขยายฐานลูกค้าในกลุ่มต่างจังหวัดได้เพิ่มขึ้นขณะเดียวกัน True Online ยังขยายโครงข่าย High Speed Home Internet ด้วยไฟเบอร์ ให้ครอบคลุม สี่ ล้านครัวเรือนในกรุงเทพ และต่างจังหวัดรวม สิบ ล้านครัวเรือนภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เชื่อว่าจะช่วยเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดของ True Online ทั่วประเทศเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีเดียวกันด้วย
เราก็ดำเนินตามนโยบายของ Digital Economy ด้วยนะครับ เราเตรียมตัวนะครับที่จะมีการลงไฟเบอร์ ลง เอฟ ที ที เอ็กซ์ นะครับครอบคลุมภายใน สอง ปี สิบ ล้าน Home Pass นะครับ เพื่อที่จะรองรับให้มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ทุกบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือว่าครอบครัวทั่วไปนะครับ
ทั้งนี้ True Online ได้ใช้งบกว่า หกสิบ ล้านบาทเปิดตัวแคมเปญยิ้มยกบ้าน และคาดว่าจะมีลูกค้าใหม่ตอบรับแพ็กเกจการใช้งานดังกล่าว ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ราย และเลือกบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์และครอบครัวเป็นพรีเซนเตอร์ ผู้สนใจสมัครแคมเปญยิ้มยกบ้านได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ค่ะ